สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับพวกเราบอลอปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับ ว่าสโมสรชลบุรี FC เป็นสโมสรที่สร้างนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาประดับวงการฟุตบอลไทยมากมาย และฤดูกาลนี้ครับชลบุรี FC ก็ได้โค้ชฝีมือดีชาวญี่ปุ่นอย่างมาโกโตะเทกุระโมริครับ อดีตโค้ชของ BG ประทุมครับ และทีมชาติญี่ปุ่นชุด U23 ครับ มาคุมบังเหียนทำให้เราน่าจะได้เห็นรูปแบบการเล่น และการให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งของทีมขึ้นมาโชว์ฝีเท้าในไทยลีกกันทั่วหน้าครับ แถมยังจะได้เห็นครับ ฟอร์มของพวกบรรดาตัวหลัก ตัวหน้าตัวเดิมของทีมครับ ว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีกันต่อเนื่องหรือไม่ครับ พวกเราบอลอปตเลยรวมเหล่านักเตะเลือดใหม่ของชลบุรี FC ครับ ที่น่าจับตามองในมือของโค้ชมาโกโตะเทกุระโมริ ในฤดูกาลปี 2023 และปี 2024 นี้เริ่มที่คนแรก นั่นก็คือเจ้าหนึ่งชานรงค์พรหมศรีแก้ว เรื่องฝีเท้าไม่ต้องพูดถึงครับ ดีเกินอายุไปนานแล้ว เพราะเจ้าตัวผ่านการค้าแข้งในลีกสเปนมาแล้ว ถึงจะเป็นระดับดิวิชั่น 4 แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ที่นั่นให้ประสบการณ์อันล้ำค่าต่อเขามากแค่ไหน แถมล่าสุดก็ขึ้นไปเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่กับพี่ๆได้อย่างเนียนตาเหลือเกินครับ มาในคนที่ 2 ครับ สิทธิโชคพาโสครับ ฝีเท้าชื่อชั้น เขาเป็นหนึ่งในดาวเตะที่ได้รับการจับตามองมานานครับ แม้โอกาสใน J2 จะน้อยนิดครับ แต่การกลับมาครั้งนี้ เชื่อว่าประสบการณ์ในเจลีก 2 จะช่วยพัฒนาเจ้าย่าไม่มากก็น้อย และเทกุจะช่วยปลุกให้เขากลับมาเข้าฟอร์มอีกครั้งได้อย่างแน่นอน และล่าสุดก็โดนสั่งให้รีดน้ำหนักลงถึง 8 กิโลเลยทีเดียว มาในส่วนของคนที่ 3 ครับ เบนจามินเดวิด เขาเคยมีช่วงที่ดีในอาชีพค้าแข้งที่อังกฤษกับทั้งฟูแลมและออกฟอร์ด แต่การมาเมืองไทยในสีเสื้อของการท่าเรือยังไม่ได้มีโอกาสพิสูจน์ตัวเองมากนัก แถมเจ้าตัวต้องปรับตัวให้เข้ากับไทยลีกอีกเยอะ แต่ฤดูกาลนี้ได้มาอยู่ชลบุรีในมือเทกุ คงน่าจะทำให้เจ้าตัวปรับตัวได้เข้ากับไทยลีกได้มากขึ้น และเรื่องพรสวรรค์ลูกหนังของเขามีดีอยู่แล้ว ไม่แน่ฤดูกาลนี้อาจคืนชีพเขาคนเดิมกลับมาก็ได้ มาในส่วนคนที่ 4 ยศกรบูรพา ดาวยิงที่กลับมาจากการยืมตัวสมุทรปราการ และระเบิดฟอร์มกับทีมชาติไทยU23 ในซีเกมครั้งที่ 32 ให้แฟนบอลชาวไทยรู้จักกันทั่วหน้า ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งสูงใหญ่ ประกอบกับการกล้าเล่นกล้ากระชาก แถมยังจบสกอร์ได้เฉียบคมทำให้ฤดูกาลนี้เขาอาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกแดนหน้าของเทกุซังอีกคนก็ได้ มาในคนที่ 5 ฉัตรมงคล เรืองรัตนาโรจน์แบ็กซ้ายตัวหลักของทีม และก้าวขึ้นมาเป็นทางเลือกใหม่ๆของทีมชาติไทย และเชื่อว่าอนาคตจะมาเป็นตัวแทนโกอุ้มธีรทรในตำแหน่งกราบซ้าย แม้อาจมีช่วงที่ฟอร์มไม่สม่ำเสมอไปบ้าง แต่ด้วยฝีมือเทกุ และวัยแบบนี้เขายังพัฒนาต่อได้อีกเยอะ มาในคนที่ 6 บุคครีเหลมดี แบ็คขวาที่กลับมาจากการยืมตัวคัสตอม และอยู่ในชุดคว้าเหรียญเงินศึกซีเกมครั้งที่ 32 ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันแข็งแกร่ง ประกอบกับการวิ่งไม่มีหมด แถมยังเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้อีกด้วยทำให้การกลับมาครั้งนี้ หากฟอร์มเข้าตาเทกุ เขาน่าจะมีพื้นที่กับทีมไปในปีนี้ไม่ยาก และด้วยอายุเพียง 20 ปีทำให้เขายังพัฒนาได้อีกแน่นอน มาในส่วนคนที่ 7 สุขสันต์บุญตา แบ็คขวาหรือปีก ที่โชว์ฟอร์มในเลกแรกของฤดูกาลก่อนได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เสียดายที่ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บหนัก และในฤดูกาลนี้เขาก็เพิ่งสลัดอาการบาดเจ็บ เอ็นไขว้หลัง เข่าขวาฉีก น่าสนใจกว่าการกลับมาครั้งนี้ เขาจะกลับมายึดพื้นที่ตัวจริงจากเทกุได้เลยหรือไม่ คงต้องจับตาดูกัน แต่ที่แน่ๆไอ้หนุ่มคนนี้มันมีของอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับกับพวกบรรดานักเตะเจนใหม่ของทัพฉลามชล ชลบุรี FC ในฤดูกาลนี้แหมมีแต่ตัวจี๊ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ เชื่อว่าการมาของเทกุครั้งนี้จะช่วยพัฒนาเหล่านักเตะวัยคะนองเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีครับ และเชื่อว่าฟอร์มของชลบุรีในฤดูกาลนี้ จะสามารถเบียดลุ้นโควต้า AFC แชมเปี้ยนลีกกับพวกบรรดาทีมใหญ่ในไทยลีกได้อย่างสนุกสุดมันแน่นอนครับ ก็ฝากตามลุ้นตามเชียร์ตามติดตามครับ ทางด้านชลบุรี FC ได้เลยครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ